อุ้ยยิ้มหวานสิคะอ่ะยิ้มหวาน เอาพี่พลอย พี่พลอยยิ้มหวานสิลูกอุ้ยเข้าใจว่าสาข่อยว่า no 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 ยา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  ยายาโอ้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 ยายาเด้อเออเข้าใจเข้าใจโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วโอเคโอเคโอเคกันอุ้ยบ่ได้บัดเลย เอาคือเขาสลับกันนี่ โอ้เอาแล้วโอเคโอเคพอพอแล้วลูกพอพอ
ขอโทษก่อนลูกขอโทษน้องก่อน
ขอโทษก่อน
ขอโทษก่อนขอโทษจ้า
โอเค
ขอโทษแล้วหยุดได้แล้ว
ขอนะคะ
ขอโทษแล้วหยุดค่ะ
โอเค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 
รักกันตอนนี้รักกัน
ไปหาข้าวมาให้
ตอนนี้รักกันก่อน รักกัน
เดี๋ยวเบิ่งตอนมันมีอย่างเขา เรามีอะไรเหรอ เรามีอะไรหรือเปล่าคะ เราดู เดี๋ยวหนูหาก่อนนะคะ เอาไปเปิดตู้เย็นไปแม่ เป็นตาเด็กมันใจจะได้ หนูจะกินอะไรไหมย่าจะออกไปเซเว่น ข้าวมีเยอะแยะนะ มายายปิดไว้ลูก อ๋อมายายปิดไว้ โอ้ ยายดูก่อนว่าหนูกินอะไรได้หนูกินไม่ได้เลย กินไม่ได้เลย ไปยายเอา ไปยาย ได้อะไรน่ะเอามาย่าหน่อยเร็ว ใครเอานี่ใครจะเอานี่มาเอาใครจะเอาไป เอา